สวัสดีครับ วันนี้เรามีของมาจาก Shopee 1ชิ้นนะครับ ตัวนี้มาจากร้าน mawjntoys นะครับ จัดส่งโดย j&t Express นี่จัดส่งไวมากเลยนะครับ ผมสั่งไปตอนวันที่ 10 ตอนเที่ยงกว่าๆแล้วนะครับ แล้วก็วันที่ 12 นี่ของถึงแล้วนะ ถือว่าจะส่งเร็วมากเลยครับ เอาครับ ข้างในจะเป็น หุ่นยนต์ Transformer นะครับ สั่งมาให้ลูกชาย เดี๋ยวรอดูว่าของข้างในจะเป็นยังไงบ้างเบื้องต้นแพ็กเกจด้านนอกนี่ ดูนะครับ แพ็กเกจดูดีไม่มีบุบสลายเลยนะครับ และของ ชิ้นใหญ่แค่ไหนไม่รู้นะแต่กล่องใหญ่มากเลย ลองแกะดูด้านในกันครับ เริ่มแกะเลยนะครับ อุปกรณ์สำคัญของเราก็คือคัตเตอร์
ห่อมาดีนะครับเช็คกล่องใหม่เลยนะ ตัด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 
ของข้างในแล้วครับ นี่ ด้านในเปิดออกมานะครับ เดี๋ยวเอากล่องนี้เก็บก่อน ด้านในแกะออกมานี่เป็น Transformer กล่องใหญ่นะครับสองกล่องนี่เป็น Bumblebee กับ Optimus นะครับห่อ bubble มาให้ด้วยนะครับ
หน้าตาสินค้าที่ดีมากเลยนะครับ เรียกได้ว่าตรงปก
ตัวนี้เป็น Bumblebee นะครับ Bumblebee มี เราจะแกะออกมาให้ดูนะครับ ว่าข้างในมีอะไรมาบ้าง แต่การประกอบที่เดี๋ยวไปดูอีกคลิปนึงนะครับ ผมจะทิ้งคลิปการประกอบการเล่นไว้ให้ใต้คลิปนะครับ แต่อันนั้นเดี๋ยวจะมีคนมารีวิวให้อีกคนหนึ่งนะครับข้างในก็จะเป็นหุ่นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ เนื้อสีสวยงามใช้ได้นะครับ ก็ไม่ได้กองแกงนี่ถ้าใครได้ยินเสียงนอกคลิปนี่ครับ เสียงคนรีวิวมาแล้วนะครับ ดูนะครับ แต่นี่รีวิวการประกอบเตรียมไปดูอีกคลิปนึงนะครับ
บ้านมาเจอเลย
อันนี้คู่มือเป็นสีด้วยนะครับ อ้าวก็เดี๋ยววันนี้จบการรีวิวเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง Shopping Reviewer เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดว่าข้างหน้าเราจะสั่งอะไรมาอีกวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ป้าหุ่นกงอยู่ไหน